Good boy.
Good boy. Good boy. Get that, baby.
Get that bug.
How I can get it, baby? It's too many.
Get it.
Yeah.
You ready?
Yeah. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ที่บ้านวันนะคะ เวลาก็ประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะคะ วันจะพามาเก็บถั่วนะคะ วันนี้ วันนี้จะเก็บถั่วเป็นจริงเป็นจังนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันจะได้ถั่วสักกี่กรัมนะคะ ทุกคน ก็วันอาทิตย์ทั้งทีนะคะ วันนี้วันเลิกงานนะคะ ประมาณ อ่า สามโมงกว่าๆนะคะ ก็กลับมาแล้วก็ <laughs> อาบน้ำแล้ววันก็นอนนะทุกคนเพิ่งจะตื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเก็บถั่วนะคะ มาเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันจะได้ถั่วสักกี่กรัมนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ อย่างที่วันเคยลงคลิปไปเนาะ ก็คือเยอะมากนะคะ แบบเริ่มเยอะนะวันก็ต้องเก็บนะคะ อืม ดูสิ นะคะ วันจะเก็บทีละนี่นะคะ คูเปอร์นะ แอบมาเก็บถั่วกินนะ เนี่ยมันห้อยต่องแต่งแบบนี้นะ คูเปอร์ก็แบบว่าดมๆนะคะ แต่ว่าไม่กล้า <laughs> คูเปอร์ไม่กล้าจะ อ่า ดึงนะคะ เพราะว่าวันดุเขา เขาก็จะรู้ว่า อ่า ไม่สามารถจะกินได้นะคะ นอกจากวันจะเก็บให้เขา คูเปอร์ look about it เอ๊ะ คูเปอร์ชอบกินนะคะ ถั่ว ชอบมาก ทุกคนเนี่ยเขาเรียกผึ้งหรือต่ออะไรไม่รู้นะคะ เอ่อ เยอะมากนะคะ มันก็แบบกลัวเหมือนกันนะเวลาเก็บ <laughs> จะเข้าไปเก็บข้างในอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เก็บตรงนี้ก่อนนะคะ รู้สึกคือเขาดกมากนะคะ ช่อหนึ่งประมาณสาม สามเลยนะคะ บางอันก็สี่ช่ออย่างเงี้ยสามนะคะ เนี่ย โอ้ย But what you doing, man? How to help mommy?
พริกก็เยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกันนะคะ ไป let's go ทุกเยอะมาก อุ้ยกลัวกลัวต่อจะต่อยเอา ไม่รู้มาได้ยังไงนะคะทุกคน อ่า ตัวต่อเนี่ยนี่เก็บไปเลยดีกว่า ดูสิ มันเยอะจริงๆนะ ดูสิทุกคน แป๊บเดียว จะแต่งมันลูกหนึ่งนะคะทุกคน ตัวผึ้งหรือตัวต่อนะเต็มไปหมดเลย กลัวมันจะต่อยเอานะทุกคน เนี่ยดูสิเยอะจริงๆนี่นะคะ อุ๊ยแล้วโอเค อยู่ข้างหลังนะคะ วันเข้าไปยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้เก็บข้างหน้าไปก่อนนะคะ อืมถั่วพุ่มนี่ดกมากๆช่วงที่เกษียณอายุนะ ถ้าได้กลับไปอยู่ไทยวันจะปลูกผักนะคะ ดูสิ ดกจริงๆทุกคน อันนี้มันยังเข้าไปไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ But look at this one. It's a the twig. Look at that. How I can get it out?
Mm-hmm. I don't think you can unless you
I can't.
unroll it.
I can't. Ah! What happened, Coop?
He bit one of the wasps.
Oh.
You okay, buddy?
Cooper. You get it, baby? Be careful. ต่อต่อยแล้วคุก Oh, baby, are you okay? You okay, baby?
You all right, bud? Did you bite it? Did ya?
Oh.
Did you make your mouth feel strange?
You okay?
Poor boy.
โอเค I don't know I can go in there though.
What's that?
Come in here.
Ah.
อู้มีความสุขจังเลย I think I cannot go in that side. Oh.
There.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh. I have too many. So next time I not put tomato out here.
No. Next time we'll put them in a pot.
Next year. Yeah, just have a lot of tomato, baby.
Yeah.
Get it. Huh. Look at all this chili. Let's make some. วันยังไออยู่นะคะ พูดมากไม่ค่อยได้ Bird chili. You see? Uh.
Very small right now.
Yeah.
Hopefully they come up quick.
I know it's winter coming. But look at this one. Ooh. อย่างที่บอกนะว่าพริกมันแบบโอ้สวยมากนะคะ แต่ว่าเหมือนหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วว่าทุกคนอืม แล้วก็นี่ทุกคนที่วันบอกนะคะ มะเขือเปราะนะคะเดี๋ยวนี้สูงมากเลยวันตัดใบออกนะ แป๊บเดียวสูงเท่านี้แล้วอะแล้วก็ดอกเต็มเลยลูก ดอกมันเต็มเลยทุกคน โอ้ยเริ่มเป็นอันนี้แล้วอ่ะ นะคะ หวังว่าจะได้กินนะทุกคนนี่คือมันสวยมาก วันอยากให้หน้าร้อนอยู่นานๆฟักทองวันเป็นลูกแล้ว อุ้ย ตายแล้ว Baby เอา pumpkin is up here.
Huh?
The pumpkin.
What about it?
To come on out the neighbor fence.
It's going on the other side.
Yeah, look at that. Love bee.